แต่เลขสองก็จะมีเซอร์ไพรส์ครับ อาจจะ ก็อย่างที่บอกครับ เปลี่ยนสปอนเซอร์ใหม่
จะเปลี่ยนสปอนเซอร์
เน้นมาฝั่งนี้แล้วอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน ขอบอลด้วย ขอบอลด้วย ตัวเอ๊บ โอเคเปลี่ยนเปลี่ยน ขอบอลด้วย ขอบอลด้วย ข้างหน้าหน่อยเอ๊บ กูด ข้างนี้ได้หมดแหละ มีปัญหาข้างนี้แหละเอ๊บ ครับ
มีเกม นะสีน้ำเงินนี่จะเป็นทีมที่ สีเหลืองเนี่ยจะเป็นทีมที่เล่น คอสแนนเดวิดเอเคนโซแล้วก็เอิร์ธนะ ตรงนี้เป็นเล่นที่เหลือเดี๋ยวตรงนี้อยู่กับโค้ชแต่ว่าเดี๋ยว Energy have everything inside here in uh, twenty or twenty-five minutes all I have duty job สิ่งสำคัญคือนั่น นะโคโค่ปิ๊กนิวนะ position มันก็จะชัดเจนตรงนี้นะห้า five five player marking
แน่นอนเลยครับ เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเฮดโค้ชใหม่ เพราะว่า ผลงานที่เฮดโค้ชคนเก่าทำก็ไม่ไม่ได้ ถือว่าอยู่ในระดับที่เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ครับ เราก็เปลี่ยนเราเปลี่ยนโค้ชใหม่เป็นเป็นทากิ เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราก็ตั้งเป้าหมายให้เขาครับว่า เราจะพยายามไปเล่นทีหนึ่งก็คือลีกสูงสุดของประเทศไทยให้ได้ครับ ภายในภายในเลกสองนี้ครับ
เราได้นักเตะมาเสริมทีมด้วยนะครับ
ได้มาประมาณได้นักเตะหลักมาประมาณ สี่ห้า คนครับ โดยโดยหลักๆเราจะเสริมผู้เล่นหน้าครับ เพราะว่าเพราะว่าเลกหนึ่งที่ผ่านมาครับ เราเรามีปัญหาว่าเรายิงประตูไม่ได้ แล้วก็นักเตะหลักที่เป็นต่างชาติครับ เจ็บที่เป็นกองหน้า เราก็เลยต้องเสริมกองหน้าเข้ามาครับ ผมคิดว่าสภาพทีมตอนนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่านัดแรกของเลกสองเราจะเก็บสามแต้มได้ครับ
แล้วก็แมตช์ที่จะเจอบอลถ้วยที่จะเจอบุรีรัมย์เนี่ยเราเรามั่นใจยังไงบ้างครับ
แมตช์นี้เราสู้เต็มที่ครับ แม้บุรีรัมย์จะเป็นทีมอันดับหนึ่งของประเทศ เราก็จะสู้เต็มที่ให้สมศักดิ์ศรีของคนระยองครับ
วัน